อำเภอพลับพลาชัย อำเภอพลับพลาชัย ประกอบด้วย ห้า ตำบล หกสิบเจ็ด หมู่บ้าน มีประชากรทั้งสิ้น สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด คน มีพื้นที่ทั้งหมด สามร้อยหกจุดหกเจ็ด ตารางกิโลเมตร ประชากรแบ่งเป็นชาย สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก คน หญิง สองหมื่นสามพันหกร้อยสิบ คน ความครอบคลุมการขึ้นทะเบียนหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า ข้าราชการ สามจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ประกันสังคม สิบเจ็ดจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ สิทธิ์อื่นๆ และสิทธิ์ว่าง ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ สิทธิ์ ยู ซี แปดสิบแปดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลบุคลากรมีแพทย์ ห้า คน ทันตแพทย์ สาม คน เภสัชกร สี่ คน พยาบาลวิชาชีพ สี่สิบเอ็ด คน นักเทคนิคการแพทย์ เจ้าพนักงานวิทยาศาสตร์ สาม คน นักกายภาพบำบัด หนึ่ง คน เจ้าพนักงานทันตสาธารณสุข สอง คน เจ้าพนักงานเภสัชกรรม สาม คน ประชากรสิทธิ์ ยู ซี เปรียบเทียบปี สองห้าหกศูนย์ ถึง สองห้าหกสาม มีอัตราลดลงตามลำดับ รายรับจากสปสช เปรียบเทียบ สาม ปีย้อนหลัง ปี สองห้าหกศูนย์ ห้าสิบห้าจุดหก ล้าน ปี สองห้าหกหนึ่ง หกสิบจุดสามหก ล้าน ปี สองห้าหกสอง ห้าสิบเก้าจุดแปด ล้าน และปี สองห้าหกสาม ไตรมาส สอง สี่สิบสองจุดหก ล้าน รายรับจำแนกตามกองทุนผู้ป่วยใน ผู้ป่วยนอก จากปี สองห้าหกศูนย์ ถึงปี สองห้าหกสาม จะเห็นได้ว่า รายได้เพิ่มขึ้นทุกปี บริการผู้ป่วยในตามวันจำหน่าย ปี สองห้าหกศูนย์ ซี เอ็ม ไอ อยู่ที่ ศูนย์จุดหกศูนย์แปดสอง ปี สองห้าหกหนึ่ง ศูนย์จุดหกศูนย์สามเก้า ปี สองห้าหกสอง ศูนย์จุดห้าสองแปดหก และปี สองห้าหกสาม ไตรมาส สอง อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้าสามเจ็ด บริการผู้ป่วยในตามวันส่งข้อมูล ปี สองห้าหกศูนย์ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครั้ง ปี สองห้าหกหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อยเก้า ครั้ง ปี สองห้าหกสอง สามพันห้าสิบแปด ครั้ง ปี สองห้าหกสาม ไตรมาส สอง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ครั้ง จำนวนส่ง อีเคลม ทุกสิทธิ์ เปรียบเทียบ สาม ปีย้อนหลัง เปรียบเทียบณเดือน จะเห็นได้ว่า จำนวนการส่ง อีเคลม เพิ่มขึ้น อย่างชัดเจน สาม Adjust อาร์ ดับเบิลยู ทุกสิทธิ์ เปรียบเทียบ สาม ปีย้อนหลัง อันนี้เพิ่มขึ้น อย่างชัดเจนครับ ซี เอ็ม ไอ ทุกสิทธิ์ เปรียบเทียบ สาม ปีย้อนหลัง อันนี้ก็เพิ่มขึ้นทุกเดือนเหมือนกันครับ นโยบายการจัดบริการผู้ป่วยในโรงพยาบาลพลับพลาชัย โอ พี ดี อี อาร์ Admit คุณภาพ เป้าหมาย สี่พัน ชาร์จต่อปี โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการจัดเก็บรายได้ มีองค์กรแพทย์พูดคุยและตั้งเป้าหมายในการ admit ร่วมกัน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบและทบทวนเวชระเบียน โดยการทบทวนทุกสัปดาห์ การนำข้อทักท้วง ข้อแนะนำจากการ audit มาเป็นแนวทางในการให้รหัสโรค มีการนำเสนอข้อมูลต่อที่ประชุมคณะกรรมการบริหารทุกเดือน กลยุทธ์ที่สำคัญในการจัดบริการผู้ป่วยในโรงพยาบาลพลับพลาชัยนะครับ ก็ใช้กลยุทธ์ ไอ พี ดี สรุปชาร์ตขั้นเทพ เพิ่มพยาบาลขึ้นเวรเช้าวันทำการหนึ่งคน เพื่อที่ทำการสรุปชาร์ต เพิ่มห้องพิเศษเป็น สิบห้า ห้อง บริหารเตียงและวันนอนอย่างมีคุณภาพ และที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือบุคลากรในโรงพยาบาล ดูแลผู้ป่วยดุจญาติมิตร แอดมิดอย่างมีความสุขทุกย่างก้าว มีการจัด coder team เพื่อทบทวนเคส อาร์ ดับเบิลยู ที่ต่ำกว่า ศูนย์จุดห้า เคลมเร็ว เคลมทัน โดยมีโปรแกรมช่วยเด่นของโรงพยาบาลก็คือมีองค์กรแพทย์ที่คอยพูดคุยและตั้งเป้าหมายในการ admit ทำให้จำนวนจำนวนผู้ป่วยในเพิ่มขึ้น มีการนำข้อทักท้วง ข้อแนะนำจากการ audit มาเป็นแนวทางในการให้รหัสโรค ทำให้ Sum Adjust อาร์ ดับเบิลยู เพิ่มขึ้น มีการทบทวนเคส อาร์ ดับเบิลยู ที่ต่ำกว่า ศูนย์จุดห้า ทำให้คุณภาพของเวชระเบียนดีขึ้น บุคลากรในโรงพยาบาลดูแลผู้ป่วยดุจญาติมิตร ทำให้ประชาชนศรัทธาเพิ่มขึ้น ยอมจ่ายค่าห้องพิเศษ มีอัตราการครองเตียงที่สูงนะครับ สำหรับโอกาสในการพัฒนาก็คือ ศึกษาทำความเข้าใจปรับปรุงการให้รหัสโรคที่ถูกต้องตามแนวทางข้อกำหนดในการให้รหัสโรคครับสำหรับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทีมงานโรงพยาบาลพลับพลาชัยนะครับ สวัสดีครับ